วันนั้นเนี่ยได้ยินคุณพยาบาลโทรแจ้งญาติ ว่าคุณตาเสียชีวิต นี่แล้วถ้าเป็นเราอะ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นคนบอกข่าวร้ายนะหรือว่าเราเป็นคนรับข่าวร้ายเนี่ย วินาทีนั้นเนี่ยมันจะแย่ขนาดไหนเสียงร้องไห้มาแล้วไม่มีคำพูดต่อนะ คือทุกอย่างนิ่งไปหมด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาล้วงลึกเบื้องหลังของด่านหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์การทำงาน ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ แล้วก็สภาพจิตใจของด่านหน้าในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญถึง 3 ท่าน ก็เดี๋ยวขอเชิญทั้ง 3 ท่านขึ้นมาก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ตอนนี้
ทุกอย่างมันก็ เปลี่ยนแปลงไปหมดนั่นแหละครับแล้วก็สถานการณ์ก็หนักขึ้นนะจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
อาจารย์หมิวบ้างค่ะ
พอลาอยู่ที่แผนกจิตเวชนะคะ ก็จะมีคนไข้ที่มีอาการไม่ค่อยสู้ดีนักจากเรื่องของสถานการณ์ที่เป็นตัวกระตุ้นตอนนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะช่วงนี้ค่ะ ถ้ามาด้วยสาเหตุในเรื่องของการกักกันโดยโควิด หรือว่าเรื่องของปัญหาของโควิด
พี่อิ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ อูก้าเนี่ยมันเป็น telemedicine เนาะมันอาจจะไม่เหมือนโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบในเชิงที่ว่าโอ้โหมันหนักหนาสาหัสอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ ออกจะเป็นในเชิงแบบว่า supportive มากกว่าว่ามันมีเหตุการณ์ที่ด่านหน้าทำงานแล้วเครียดมันก็มีข่าวเหมือนกันเนาะว่ามีบุคลากรด่านหน้าบางท่านเนี่ยมีความพยายามที่จะฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นซึมเศร้าเป็นต้นพอมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์โอเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อมาช่วย support สังคมตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
จากที่ฟังกับทั้งอาจารย์หมิวหมอโอแล้วก็พี่อีกก็คือช่วงนี้สถานการณ์ด่านหน้าก็คือหนัก มากๆตอนนี้หมอแนทนะคะได้มาอยู่ใน รายการของเราแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดปฏิบัติการอยู่เลยค่ะอาจารย์
ตัวจริง
ตัวจริงที่ไม่เหมือนในรูปค่ะ
สุดยอด ตอนนี้ค่ะด่านหน้าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เดี๋ยวนะเล่า background คือนะเป็นหมอปอดนะคะ ตอนนี้โรงพยาบาลที่ทำอยู่คือโรงพยาบาลเป็นเอกชนไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเรารับโควิดมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำยาวมาตอนนี้ เคสที่นัทรับผิดชอบเป็นหลักแล้วกันคือเป็นเคสโควิดเนี่ยตั้งแต่ธันวามาเลยนะคะ เดี๋ยวการงาน job อื่นเราพยายามลดงาน job อื่นลงไปบ้าง อย่างเช่นงานตรวจโรคปอดอย่างอื่นเงี้ย เราก็จะพยายามทยอยให้ท่านอื่นช่วยดูบ้าง
คือนอกจากที่เราต้องดูแลเคสคนไข้แล้วเนี่ยเรายังจะต้องรับมือกับญาติคนไข้ในเรื่องของการประคับประคอง จิตใจของคนไข้แล้วทีเนี้ยค่ะใน บุคลากรด่านหน้าเองที่จะต้องโทรหาหรือดูแลรักษาจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างอะคะ
วันนั้นเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่เป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นนะทำให้เกิดโครงการฮิวใจด่านหน้าเนี่ยนะ คือ ได้ยินคุณพยาบาลโทรแจ้งญาติ ว่าคุณตาเสียชีวิต ตอนที่คุณพยาบาลโทรไปเนี่ยแล้วผมได้ยินเสียงญาติเนี่ยนะ ญาติร้องไห้เสียงผ่านลำโพงเนี่ยเรารู้สึกแบบ เฮ้ยแล้วถ้าเป็นเราอะ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นคนบอกข่าวร้ายนะหรือว่าเราเป็นคนรับข่าวร้ายเนี่ย วินาทีนั้นเนี่ยมันจะแย่ขนาดไหนเสียงร้องไห้มาแล้วไม่มีคำพูดต่อนะ คือ ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ทุกอย่างนิ่งไปหมดคนด่านหน้าที่ต้องเจออย่างนี้ทุกวันทุกวันนะต้องบอกข่าวร้ายแล้วก็ ต้องมารับความรู้สึกของญาติเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่ามัน หนักหนาสาหัสซึ่งอาจารย์แนทต้องรู้ดีกว่าผมแน่นอนเลยนะได้เจอเคสเหล่านี้ทุกวันได้ทำงานร่วมกับคุณพยาบาลด่านหน้าทุกวันเนี่ยเขารับมือกับอารมณ์อย่างนี้อย่างไงอ่ะ
เมื่อกี้ที่เล่าไปคือภาพกว้างๆแล้วว่างานเราคืออะไรนะคะแต่พอไปลงในรายละเอียดทุกวันที่เราคุยกับญาติอะค่ะ เคสที่เสียชีวิตหลักๆจะมีอยู่2แบบหลักๆนะคะแบ่งคร่าวๆเลยนะก็คือเคสที่ expected death คือกะว่าเคสเนี้ยต้องเสียชีวิตแน่ๆนะคะเคสกลุ่มนี้เราจะมีการคุยกับญาติเป็นระยะระยะมาก่อนอยู่แล้วว่าเขาไปต่อไม่ได้นะอาการเขาแย่ลงนะเคสกลุ่มนี้ญาติจะได้ทำใจอยู่บ้างนะคะ
อืม
แต่จะมีเคสอีกกลุ่มหนึ่งแบบที่อาจารย์โอเล่าคือเราไม่ได้ expect ว่าเขาจะเสียชีวิตอยู่ดีๆคนไข้ก็เอาออกซิเจนออกบางครั้งคนไข้เขาหลุดหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะมันออกมาจากจมูกเขามันทำให้เขาออกซิเจนต่ำลงเราอยู่ในวอร์ดที่พยาบาลไม่ได้เฝ้าแบบ1
ค่ะ
ต่อ 1เพราะฉะนั้นเหตุการณ์บางครั้งออกซิเจนหลุดเราไม่ทราบจริงๆแล้วเราไปพบอีกครั้งหนึ่งก็คือคนไข้เสียชีวิตแล้วก็มีซึ่งเวลาพวกนี้แนทมักจะรับบทเป็นคนโทรบอกญาติด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะคะ
โอ้ โอ้
เพราะว่าคือให้น้องพยาบาลโทรก็ได้แหละแต่ว่าก็ใครที่โทรคนนั้นก็จะรับพลัง
อืม
ลบไปเต็มๆ
อืม
ไม่ว่าถ้าคนที่ต้องฟังเสียงต้องแจ้งข่าวแจ้งแต่ข่าวร้ายแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะดาวมากๆเลยค่ะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์หมิวแนะนำสักเล็กน้อยค่ะว่าถ้าสมมติว่าบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมต้องเจอกับสถานการณ์แบบเนี้ยในทุกๆวันแล้ววันหนึ่งก็คือโหเราแทบจะหลีกเลี่ยงที่จะเจอสถานการณ์นี้ไม่ได้เลยต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหมั่นสังเกตอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ร่างกายของเราอะค่ะว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไรในช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคำตอบของเราคือมันหนักแล้วมันไม่ไหวแล้ว ก็สิ่งแรกที่ต้องทำคืออนุญาตให้เรารู้สึกแล้วอนุญาตให้เราพักอะ พักผ่อน
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างมากไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์ด้วยซ้ำกับบุคคลทั่วๆไปตอนนี้คือเราต้องอนุญาตให้เราได้พักคือแน่นอนว่าภาระในเรื่องของการทำงานนะคะ เยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็ relate กับเรื่องของสภาพจิตใจตอนนี้ด้วยก็หนักคูณ2เข้าไป แต่ว่าเราก็ยังมีเวลาสมมติว่าคุณหมออยู่ในชุด PPE เงี้ย เรายังมีเวลาสักแป๊บหนึ่งที่เราจะพักกับตัวเองอะค่ะ จริงๆลองใช้เวลาเล็กๆสั้นๆตรงนั้นก็ได้ค่ะ ที่จะสังเกตแล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วนึงหรือว่าเราคุยกับเพื่อนร่วมงานสักแป๊บนึง สนุกกันสักนิดนึง นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการใช้เวลาสั้นๆน่ะให้มันมีคุณค่าที่สุดณตอนนี้นะคะ
อยากแอบถามอาจารย์แนทนิดนึงอะค่ะว่าแบบอาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการที่แบบด่านหน้าต้องดูแลจิตใจตัวเองหรือว่า เกี่ยวกับการ เข้าหาบริการเพิ่มเติมอย่างเช่นการปรึกษากับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาค่ะในเวลาแบบนี้
จริงๆนะว่าอย่างแรกเลยคือต้องมี self awareness ก่อนเนาะ
อืม
คือถ้าคนนั้นเขาไม่รู้ตัวเขากำลังดาวอ่ะ มันก็จะไม่เกิดการขอความช่วยเหลือขึ้นมา ไอ้ตรงนี้แหละมันจะยากที่มีการตระหนัก ในตัวเองขึ้นมาถ้าเขาไม่เคยมี background อยู่เลยเขาอาจจะดิ่งดิ่งดิ่งเองไปบ้างเงี้ยค่ะดังนั้นยังพยายามจะมี awareness ขึ้นมาบ้างให้รู้ตัวว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ นัทเชื่อว่าบางคนอ่ะเขาไม่มีตรงนี้เขาไม่ได้เคยฝึกตรงนี้มาเพราะฉะนั้น โจทย์ตรงนี้ค่ะเป็นโจทย์ที่ทางอูก้าต้อง work ดูว่าเราจะไป trigger ตรงนี้เขายังไง เพื่อให้เขา
อืม
อืม
เปิดประตูตรงนี้ออกมาเพื่อหา consultant
คือเดิมเนี่ยด้วยกลไกของปกติของมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อมีความเครียดความกังวลใดๆเกิดขึ้นเราก็จะใช้วิธีในการ drain เนาะระบายจัดการความรู้สึกเนี่ยเขาเรียกว่าใช้วิธี relax เนาะวิธีการที่เราได้ไปชาร์จแบตหรือว่าได้จัดการความเครียดของเราเนาะแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะหลายๆคนเนาะบุคลากร ส่วนมากเลยคนที่จะชาร์จแบตให้เขาคือคนที่บ้านแค่นั้นแหละ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ปัญหาคือ เขาไม่สามารถกลับไปได้แล้วเขาก็กังวลเรื่องนี้มากค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปัญหาสำคัญของด่านหน้าคือเขามีวิธีในการ
อืม
drain อะหรือว่า relax ตัวเองด้วยวิธีเดิมๆไม่ได้ เหมือนลองจินตนาการก็ได้ค่ะว่าเหมือนเรามีความเครียดความกังวลเหมือนน้ำในเขื่อนนะคะเดิมเรามีประตูทางออกของน้ำอะเยอะพอคือการกลับไปหาที่บ้านไปเที่ยวหรือออกไปทำอะไรสักอย่างนึง
อืม อ๋อ
แต่ตอนนี้ประตูทางออกน้ำมันถูกปิดตายไปอะค่ะ
อืม
ก็เลยมีการคั่งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะ ออกมาในรูปแบบของความหงุดหงิดความเศร้า ก็สิ่งที่จะสังเกตได้อย่างที่อาจารย์แนทบอกว่าจะ aware ยังไง 1 คือดูความคิด 2 คือดูอารมณ์ 3 คือดูสภาพร่างกายว่าช่วงนี้คุณเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
นี้อยากให้อาจารย์โอแนะนำโครงการใจด่านหน้าอีกสักรอบนึงก็ได้
โอเคก็คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วกันเราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์นะในสื่อเนี่ยโอเคเริ่มตั้งแต่คุณหมอจบใหม่เนาะ ฆ่าตัวตายนะครับ คุณพยาบาลมีฆ่าตัวตายเนาะและเนี่ยครับอีกอันหนึ่งที่ทริกเกอร์คือผมไปอยู่ในเหตุการณ์จริงนะวันนั้นจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ทำงานเจอคนไข้ด่านหน้าจริงๆเนี่ย เขาน่าจะเหนื่อยกายนั่นแหละนะครับและก็น่าจะเหนื่อยใจด้วยมันเลยมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับก็เลยปิ๊งขึ้นมานะ โครงการตอนแรกเนี่ยเราชื่อว่าวัคซีนนะวัคซีนใจ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้วัคซีนฉีดป้องกันโควิดแล้วแต่ว่าเรื่องของจิตใจเรายังพูดกันถึงไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยเป็นที่มาก็เลยโทรหา หมออิกนี่แหละนะรู้จักกันมานานแล้วแล้วทำเรื่อง mental health นะก็บอกว่าเฮ้ยผมคิดว่า อันนี้เนี่ยมันน่าทำนะอยากให้มีคนมา ดูแลใจนะให้ด่านหน้าบ้าง
ทางฝั่งอีกเองเนาะก็ก่อตั้งแพลตฟอร์ม ooca มาเนี่ยเป้าหมายเราก็คืออยากจะทำให้คนมีโอกาสเข้าถึงสุขภาพจิตได้ง่ายมากขึ้นอยู่แล้วคือจริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มมีโควิดสักพักเนี่ยนอกเหนือจากอาจารย์โอเนาะก็มีคนมาบอกอีกเหมือนกันว่าเอ้ยคุณอีกทำยังไงดีเนี่ยเขาเล่น Clubhouse เนาะแล้วก็มีคุณพยาบาลเข้า มาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบความลำบากใจหรือว่าความเศร้าที่เขาเผชิญอยู่เงี้ยมันแย่มากเลยในช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็แบบ เรารู้สึกเหมือนกันว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮาน่าก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์โอนะคะ อาจารย์แนท แล้วก็อาจารย์หมิว แล้วก็พี่อิกมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเกียรติตอบรับมาให้พูดคุยกับในรายการ Mind Pleasure ของเรานะคะ ก็ต้องเป็นตัวแทนขอบคุณอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากติดตามโครงการดีๆแบบนี้จากทางอูก้านะคะ ก็ฝากติดตามช่องทางของ Facebook แล้วก็ IG Twitter ของอูก้าด้วยนะคะ งั้นวันนี้อูก้าและอาจารย์ทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากๆเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อูก้า ฮีลใจ ด่านหน้าฝ่าโควิด ให้บุคลากรทางการแพทย์ และอาสาสมัครด่านหน้าโควิด มาใช้บริการปรึกษาใจในแอปอูก้าได้ฟรี แอดไลน์ @ooca มาได้เลย วันนี้ถึง 13 ตุลา 2564